ไง Hi good morning ฉันไม่ได้มานานมากเลยโควิด-19 ยังไม่จบใช่ก็ยังไม่จบไง <laughs> เขาเขียนอยู่ใช่ก็ยังไม่จบไง ชิวๆไป เป็นโควิดก็ อย่าเป็นแล้วกัน <laughs> เนี่ยไม่ได้มานานมากเลยมศว เห็นทุ่งหญ้าปะ ให้เห็นทุ่งหญ้าเห็นแม่น้ำอะไรพวกนี้ปะ เนี่ยพูดจริงหน้าเช้ายังไม่ได้กินข้าวเนี่ยมาหาหมอฟันเนี่ยตื่นสายอ่ะเดี๋ยวจะรีบไปกินข้าวแล้วเนี่ยจริงๆหิวข้าวมากเลยพูดจริงๆกะไปกินข้าวที่นี่เหมือนเดิมนะ ถ้าพูดจริงนะ ถ้าเราเรียนแบบเรื่อยๆอ่ะที่เนี่ยมันน่าอยู่นะมันน่าอยู่จริงๆน่าอยู่มันแบบมันสบายมันเรื่อยๆไปเปื่อยๆเรื่อยๆอะไรพวกเนี้ย ดูดิ พื้นก็ยังนุ่มเหมือนเดิม <laughs> แก่แล้วมันแก่แล้วเนี่ย ถ้าเอาสมัยก่อนกูปีหนึ่งนะ กับตอนเนี้ย เหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิม แต่แค่ตอนปีหนึ่งมันยังไม่มีต้นดอกซากุระเนี่ย <laughs> เห็นต้นดอกซากุระป่ะตอนกูปีหนึ่งยังไม่มีต้นดอกซากุระก็เรื่อยๆนะ ไม่รู้นะ มันเห็นแล้วมันถึงอดีตหรือวะจริงๆอดีตเยอะ ที่นี่อดีตเยอะจริงๆ <laughs> ดีและไม่ดีดีแล้วไม่ดีแต่ถ้ากูพูดจริงถ้ากูไม่ได้เรียนที่เนี่ยกูคงไม่เก่งขึ้น จริงๆนะกูคงไม่เก่ง ไม่ได้เก่งความรู้เก่งทักษะชีวิตอ่ะ กูบอกเลยถ้ากูไม่ได้เรียนที่เนี่ยกูคงไม่เก่งจริงๆกูขอบคุณที่นี่เหมือนกันนะ กูขอบคุณที่นี่ตลอด เพราะตอนกูเรียนอาสามอ่ะกูบอกเลยกูยังไม่เก่งเท่ากูเรียนที่เนี่ยกูเก่งเรียนที่นี่กูเก่งเยอะเลย จริงๆนะ กูเจอคนรู้จักอ่ะเดี๋ยวเดินไปกินข้าวก่อนแค่นี้ก่อน แสงดีป่ะ ไม่รู้อ่ะ เออไปกินข้าวอ่ะเออ นะ เป็นไง มีลูกชิ้น มีพริกมีน้ำแกงมีไข่ยำมะตูมมีเนื้อหมู มีเลือดปะวะ ไม่อะไรเอ้ยมีเลือดไม่ต้องเอาเลือดคนขาย <laughs> เนี่ยน่ากินปะล่ะ เรามานั่งกินชิวๆกัน เดี๋ยวฉันจะชิมนะ โหมีผักชีด้วย อันนี้เป็นเส้นอ๋อบะหมี่ป๊อไงบะหมี่ป๊อถ้าทุกคนรู้จักบะหมี่ป๊อคือบะหมี่เส้นใหญ่นะ เปลี่ยน เมื่อกี้เจอคนอะที่นั่งอยู่ด้านหลังหน้าเหมือนณรงค์ฤทธิ์เลย <laughs> เหมือนณรงค์ฤทธิ์ณรงค์ฤทธิ์คือเพื่อนสมัยมหาลัยเผื่อใครไม่รู้จักนะ เหมือนณรงค์ฤทธิ์อะ เนี่ยมีน้องวินด้วยอยู่ด้านหลัง น้องวินกับเขียวว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันนะตอนประถม ไม่รู้ดาราแบบมีละครปีละเรื่องนะ ก็งงเหมือนกันถ่ายทีหนึ่งเป็นปีอะ คือเขาจะถ่ายเรื่องปีอย่างปีเนี้ยเรื่องที่เขาถ่ายปีเนี้ยก็จะดูปีหน้าอย่าง F4 ที่ไทยแลนด์ของที่ดูปีเนี้ยคือเขาถ่ายปีที่แล้ว ไม่เกี่ยวหรอก เพราะส่วนใหญ่โควิดอะ ดาราเขาเช่าสถานที่ไว้แล้วไงเข้าใจปะ เข้าใจปะเช่าสถานที่ไว้แล้วเขาถ่ายคือถ่ายในห้องเข้าใจปะ ชิมหน่อย นุ่มอ่ะ ชิมอีก มันนุ่มนะ หรือเพราะหิววะ ลูกชิ้นไม่ค่อยดีลูกชิ้นไม่ค่อยดีมันถูกมันลูกชิ้นมันไม่ใช่ลูกชิ้นเยาวราชอะ เลือกกลางๆมันเป็นรสความทรงจำอ่ะ เรื่อยๆไป ได้อยู่ มันจืดอ่ะ มันจืด ฉันก็บอกเป็นสิบเป็นสิบเป็นร้อยรอบแล้ว ว่าตอนมหาลัยอย่าเพิ่งมีเมียเร็ว เป็นไงพอเจอสาวๆทีอยากเลิกกับเมียอะไรเห็นปะ <laughs> ฉันก็บอกเป็นสิบเป็นร้อยรอบเป็นพันรอบไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อ <laughs> ใช้ได้มาจ้วงไข่เร็ว เฮ้ยหมูนุ่ม ลองชิมไข่นะ ดีอ่ะ ไข่ข้าวหมูแดงอ่ะ นุ่มอ่ะ ฉันมาหาหมอฟันหมอฟันบอกว่า เดี๋ยวต้องใช้ไหมขัดฟันนะแล้วก็เดี๋ยวต้องใช้อะไรนะ ต้องบ้วนปากด้วยนะเพราะเหงือกเริ่มอักเสบแล้วโหตอนขัดหินปูนนะโคตรเจ็บเลย นุ่มอ่ะ เดี๋ยวกินเสร็จค่อยว่าแล้วกันขี้เกียจถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายเซลฟี่หน่อย เขาขัดหินปูนอ่ะแล้วเขาเคลือบฟันให้ด้วย เออจริงอ่ะมันใสขึ้น เห็นนะ น้องวิน เขาบอกยิ้มแล้วเห็นเหงือก อ๋อมันกอได้นิดเดียวถ้ากอเหงือกกอได้นิดเดียว นี่มานั่งดูเอาลิ้นขัดฟัน เอาแปรงสีฟันมาด้วยนะไม่เชื่อดูดิเนี่ยเอาแปรงสีฟันมาด้วยนะ เนี่ยเห็นป่ะ ยาสีฟันทิพย์นิยม ทิพย์นิยม แปรงสีฟันเอามาด้วยนะเอามาด้วยจริงๆแปรงแม่งเก่าแล้วอยากโยนทิ้ง เดี๋ยวชิวกัน ลูกชิ้นไม่สดเลยอ่ะ <laughs> ฉันว่าฉันคงหิวอ่ะ <laughs> ไปเถอะ เดี๋ยวไปจี้ฝ้าด้วย สรุปเอาเงินไปเสริมความงามอย่างเดียว ฉันแปลกใจเลยว่ะ ฉันไปกินข้าวนะ ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวประมาณ65 บาทฉันก็ พูดไงดีอ่ะ ก็แพงหน่อย ครับก็เสือกสั่งเยอะ <laughs> ก็แพงหน่อยเดี๋ยวเห็นซากุระมาฉันจะพาไปเดินดูซากุระก่อนกลับแล้วกัน โอเคป่ะ ไอ้โต๊ะมันจะชอบมานั่งตรงนี้เห็นมานั่งไหมเห็นมานั่งมาโต๊ะจะชอบมานั่งหลังเรียนเสร็จอ่ะบางทีฉันก็เจอโต๊ะสมัยเรียน โต๊ะเป็นเพื่อนกันโหนานมากตั้งแต่ม.ต้นอ่ะ นานมากอ่ะถ้าตอน14 15ก็ โห10 กว่าปีอ่ะ <laughs> แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบโต๊ะนะแต่ว่า บางทีมันรำคาญอ่ะแต่โต๊ะไม่รู้นะเหมือนฉันชินมั้ง คนมันอยู่ด้วยกันนานอ่ะชิน เพื่อน love เพื่อน love อะไรพวกเนี้ย <laughs> โต๊ะเพื่อน love เขียวโต๊ะอะไรพวกเนี้ย เนี่ยซากุระเหี่ยวมาแล้ว <laughs> เขาเพิ่งรับปริญญาเมื่อ เดือนที่แล้วประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว เห็นไหม ซากุระแม่งร่วงหมดละ <laughs> เป็นไงถ่ายรูปเทียบปะ คู่ซากุระอะไรพวกนั้น เอาไปมานั่งโน้นมา ไปเด็ก จะได้เงียบๆหน่อย เดี๋ยวฉันก็มาใหม่ <laughs> ฉันไม่ได้มาแบบ เนี่ยเด็กเด็กน่ารักน่ารักเกินไปเด็กเด็กสมัยนี้น่ารักเยอะ หรือเพราะเราชอบเด็กวะไม่รู้อะ เราเห็นเด็กๆแล้วก็น่ารักไงเข้าใจปะ คือฉันก็ไม่รู้เว้ยว่าการมีแฟนมันเป็นยังไงเว้ยเข้าใจปะเพราะฉันเองก็ไม่เคยมีแฟนแต่ฉันแค่รู้อย่างว่า ฉันเชื่อมันจะต้องมีความคิดเนี้ย คนที่มีแฟนอายุเท่ากันเนี่ยสมมติเรียนปีอยู่หรือเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งเงี้ย พอเรียนจบมาอายุ27 28อะไรพวกนี้จะ30อ่ะแล้วพอมันเห็นเด็ก เด็กมหาลัยปี2ปี3อ่ะ และตัวเองจะนั่งคิดละ ไอ้เหี้ย กูอยากเลิกกับเมียวะ <laughs> บางคนก็บอกไอ้เหี้ยกูเบื่อผัวกูว่าแบบแม่งหลายปีกูอยากเปลี่ยนละมันก็ต้องมี กูเชื่อว่ามี <laughs> กูเชื่อว่ามันจะต้องมีความคิดเนี้ย แม้แต่กูเนี่ย <laughs> กูยังมีเลยบางคิดดูแต่ไม่หรอกบางทีแบบ บางทีผู้หญิงแบบนึกภาพไอ้เหี้ยคนเรามันก็ต้องแก่ป่าวะยังไงเราต้องหาคนน่ารักน่ารักมาอยู่กับเราจริงป่ะ จริงป่ะบางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กับคนเนี้ยสบายใจแบบมันได้ทั้งเรื่องอะไรนะ เขาสบายใจภาพลักษณ์ดีการงานดีเขาเรียกว่าไม่ไถตังค์เยอะ ไม่ไถตังค์เยอะผู้ชายอยากได้ผู้หญิงไงวะอย่างกูเนี้ย กูอยากได้คนที่ไม่ไถตังค์เยอะ <laughs> และคนที่หาเงินเป็นไหมผู้หญิงที่ขายของ กู พูดไงเดี๋ยวคือฉันมีเพื่อนมาสมัยเรียนมหาลัยอยู่คนละสาขานะเป็นเพื่อนในเฟซกันนะฉันยังไปคอมเมนต์รูปเขาบ่อยๆ เขาขายของไม่บอกนะสาขาอะไรอ่ะชื่อฉันแบบ สมัยมศวรู้ไหมเขา ขาขาวจั๊วเลยคือชอบเลยคือฉันชอบเลยเว้ยเขาก็ยังสวยอยู่นะคือฉันก็ไม่ได้ถืออะไรขนาดนั้นว่าต้องเอาเด็กอะไรนะเขาก็ขายของหาเงินได้จริงๆนะ คิดดูนึกภาพ นะทำงานออฟฟิศนะโอ้ทำ10 ปีอ่ะก็จะผ่อนรถนี่แบบซื้อรถได้แล้วอ่ะ แต่ไม่ได้ดังในโซเชียลแบบฉันนะคือเขาไม่ได้คือทำอย่างฉันอ่ะคือดีอย่างเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมตินะฉันดังแบบตอนดังจริงๆล้าน sub นะข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ สินค้าคือคนนี้เว้ย สินค้าไม่ใช่ครีมเว้ยสินค้าคือคนนี้เว้ย คนจะตามคือคนนี้เว้ยเข้าใจป่ะแต่ข้อเสียคือถ้าคนด่า <laughs> มันด่าได้มันด่าคนเดียวเว้ยเข้าใจคนทั้งประเทศเขาจะมาด่าคนเดียวแบบที่ฉันโดนนะ มันจะเล่าให้ฟังเราทำตัวดีๆเว้ยจริงๆ เราทำตัวดีๆคือฉันอ่ะอาจจะเล่าให้ฟังกัน รู้จักกรรชัยปะ รู้ไหมฉันเคยไม่ชอบเขามากเลยเว้ยจริงๆฉันไม่ชอบ ฉันเคยแบบไม่ชอบฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแบบ กรรชัยอ่ะ คือฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกรรชัยเขาต้องทำอย่างนี้ทำไมเขาต้องจี้ทำไมเขาต้องแบบโหดเข้าใจปะคือไม่ได้ถึงขนาดเกลียดแบบด่าคำหยาบนะแต่ฉันไม่เข้าใจกรรชัยเหมือนกันว่า ทำไมกรรชัยต้องทำอย่างเงี้ยคือฉันไม่เข้าใจแต่ว่าพอ ฉันไม่เข้าใจจริงๆนะจริงๆว่าแบบทำไมต้องเอาคนมาซักทำไมต้องสอนทำไมต้องจี้ให้เห็นว่าเออเนี่ยผิดอย่างนี้นะห้ามนะ แต่ คือแบบคือเข้าใจป่ะคือพูดตรงคือมัน คือฉันมานั่งคิดนะแล้วฉันมาดูหนังจีนเขาหนังจีนพูดว่าอะไรรู้ป่ะ มาม่าดูหนังจีนอ่ะคือเขาบอกว่า พวกเจ้าชอบหรือบ้านเมืองที่ไม่มีกฎหมายไม่มีกฎ ประชาชน อะไรนะพูดอะไรนะฉันพูดไม่เป็นอ่ะมันเหมือนกับประชาชนทุกข์ยากมีแต่โจรผู้ร้ายมีแต่การฆ่าฟันกันพวกเจ้าอยากได้บ้านเมืองแบบนั้นหรือ กฎหมายมี ไว้ทำไมพวกเจ้าลองคิดดูฉันมานั่งคิดเออก็จริงนะ ฉันมานั่งคิดนะคิดอีกแง่นึงนะถ้าเกิดฉันผ่านฉันไปออกโหนกระแสใช่ไหมถ้าฉันผ่านนักข่าวที่ชื่อกรรชัยได้อะฉันสามารถออกได้ทุกรายการเพราะว่า พูดจริงนะไม่มีนักข่าวคนไหนโหดเท่ากรรชัยเลยเว้ยจี้แบบจี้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 ให้ตอบจี้ให้ตอบจี้จี้จี้ให้ตอบ คิดว่าเขาเป็นอาจารย์ฉันมานั่งคิดนะกลายเป็นว่าอะไรวะเราลองคิดอีกแบบหนึ่งเลยคิดว่าเอ้ยทำไมต้องจี้วะฉันไม่ชอบทำไมต้องเจ้าจี้เจ้าการทำไมต้องโหดคือฉันคิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ย อันนี้เรามาคุยกันแบบเด็กๆนะคือเขาคือกรรชัยเขาแก่กับฉันนะ เขาแก่กับฉันแบบอายุเท่านึงอ่ะเอาอายุเขียวคูณ2อ่ะยังไม่เท่าอายุกรรชัยอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะคือกรรชัยอ่ะอายุน้อยกว่ามาม่าแค่ไม่กี่ปีแต่ฉันเรียกกรรชัยเพราะว่าเรา คือฉันมานั่งคิด เอ้ยถ้าเราทำตัวดีๆเว้ย เขาเรียกไปก็อย่างมากก็ว่านิดนึงใช่ไหมถ้าเราไม่ดีเขาก็เอาเราไปว่า แต่คือ ถ้าเขาไม่ว่าเราถามจริง เราจะดีขึ้นไหมถามจริง แบบถ้าเขามีแต่คนชมชมจนเหลิงเนี่ยเราจะดีขึ้นไหมฉันมานั่งคิดเขาก็พูดถูกนะเว้ยจริง ๆ เรามาลองคิดใหม่คิดว่าเขาเป็นครูคนหนึ่งที่โหดอะ คอยแบบเออโอเค หมายถึงโอเค นับว่าเป็นการแบบอะไรอะทำตัวดีๆอะเออ คือคงไม่ถึงขนาดโดนตำรวจจับอะไรหรอก เพราะว่ายูทูบเบอร์มันคงไม่ทำอะไรแบบโหดร้ายอะไรขนาดนั้นคงไม่ถึงขนาดโดนตำรวจจับมาก เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเอาเงินอะไรใครเข้าใจปะแต่คือแค่เราทำตัวดีๆอย่าไปพูดอะไรไม่ดีอะไรพวกเนี้ย อะไรไม่ดีพลาดแล้วก็ช่างมัน อะไรดีๆก็ เริ่มใหม่ คิดแค่เนี้ย เราก็จะทำตัวดีๆแล้วกัน นึกถึงสมัยก่อนนะ อ่ะพุ่งตรงนะทำเหี้ยไว้เยอะเลย <laughs> ทำเหี้ยไว้เยอะเลยเหมือนกัน <laughs> ก็จริงแต่ก็ดีแล้วล่ะ จริง ๆ คือไม่เคยคิดเลยนะ ว่าแบบทำดีๆอ่ะแล้วจะมีตอนแรกคิดว่าทำเหี้ยเท่านั้นถึงจะมีคนดูนะแต่กลับกันไม่ใช่เว้ย ทำอะไรก็มีคนดูเว้ย <laughs> ทำอะไรก็มีคนดูนี่สมควรเนี่ยเราไปฟอกฟันมาแล้วก็อย่างเงี้ยสวยๆกันไป เดี๋ยวเรากลับบ้านละ ได้ไหมได้ไหม